เราอยู่ห้องเดียวกันนะจำเราได้หรือเปล่า ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไป แห่งใดกันนา ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานและนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลย ไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้า ขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอ อีกครั้ง มีพลังพิเศษ ช่วยร้องด้วยกันมา ลม เจ้าเอ๋ยฉันไหนเลย ไม่เคยจะหวนมา ล ม เจ้า พา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอ อีกครั้ง คนที่คอยตรงนี้เฝ้ารอคอยทุกวันเวลาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง ขอบคุณครับขอบคุณครับ เพราะไหมฮะ จริงหรือเปล่า อะไรนะฮะ นี่ พี่คนนี้เขาไม่ได้ยิน พี่ได้ยินไหมฮะ ไม่ ก็มันไม่ดังไงคะ หล่อจริงไหมเนี่ย เริ่มหาพวกกันแล้วเนี่ยเริ่มหาพวกสนับสนุนให้ สวัสดีบ้านไอเตอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ สวัสดี คนดูทางไลฟ์ที่ดูอยู่ 56 ช่องจำนวน 4 ล้านกว่าคนนะตอนนี้นะฮะทางเพจสามบุรีของดีภาคกลางนะครับ เพลงลมนะครับเวอร์ชันเตวิชที่ร้องไปน่าจะพอคุ้นเคยกันได้อีกครั้งแล้วกันครับใครเดินผ่านไปผ่านมานะครับด้านล่างเรามีของขายเยอะมาก โอท็อปเอย GI เอยสินค้าต่างๆที่ปกติมันจะหายากหน่อยนะฮะต้องไปถึงจังหวัดนั้นๆนะครับวันนี้มาถึงให้ทุกท่านที่นี่ด้วยสวัสดีพี่ชาย พ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับสวัสดีครับ อันไหนที่ขี้เกียจเอากลับจังหวัดตัวเองก็ฝากผมได้ เดี๋ยวผมเอาไปขายในไลฟ์ <laughs> เราจะมาหากินกันเองอย่างนี้นะฮะ เอาล่ะอีกหนึ่งเพลงที่น่าจะเป็นเพลงที่คุ้นหูกันดีในเวอร์ชันของเตวิชนะครับ ฟังกันครับผมมา ไม่ค่อยชินตัวเองใส่สูทอย่างนี้เท่าไหร่ อยากมีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่นเจ็บช้ำกล้ำกลืนต้องนอนสะอื้นเดียวดาย รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดี ตรงไหน ตัดอกตัดใจไม่คิดแย่งแฟนใครหรอกนะ อยากบอกว่ารักนะจ๊ะรักเธอสักหมื่นพันครั้งสิ่งที่รับฟังมีเพียงถึงเทวดา ก็อยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า แต่หากวันไหนรักเธอไม่สมปรารถนา บังเอิญเลิกลาช่วยมาจ้องตาฉันที ก็อยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาส แลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิก
โป๊ะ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 ละโป๊ะ
มันจงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่น ใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ
คุณแม่เขาบอกว่าเมื่อกี้ก็ไม่มีใครดูหรอกนะ <laughs> พอเตวิททัก
ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่น ใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ
เย้
ขอบคุณครับ